อุ้ยเห็นโอนงูตัวใหญ่เดี๋ยวดูกันยาวๆฮะเฮ้ยมันปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย เดินทางไปกันเลยครับ เกาะสีชังครั้งแรกทริปแรกของเรา สองวันหนึ่งคืน ไปเลย สองวันหนึ่งคืน ไปเลยเกาะสีชังครั้งแรกของเรา กับอุปกรณ์ตกหมึกตกปลา ได้ปลาไหมครับ
ได้อยู่แต่ว่าได้เพิ่งจะมาได้ไม่เท่าไหร่
เป็น อ๋อมันเป็นปลาอะไรครับ
ปลาสลิดค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปลาสลิดนี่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 แล้ว
เจ๊ค่ะ
โอ้ตัวสวยเลยเห็นไหม
หนูอยากได้เบ็ดอยากคันยาวนั้นน่ะ
สุดยอดมากเลยครับนี่เดือนี่คือบรรยากาศก่อนไปขึ้นเรือฮะ แต่น้ำเขียวขจีเลย นู่นเกาะอยู่ตรงนู้นนะนี่จุดขึ้นเรือไป
ก็ไปดูว่านู่นน้ำใส
ไปดูก่อนว่าที่นู่นน้ำใสหรือเปล่ามา
กาแฟพร้อมแล้วเพราะว่ามาไม่ทันรอบเที่ยง
มาไม่ทันรอบสิบเอ็ดโมง
เที่ยงมาไม่ทันรอบเที่ยง
เออรอบเที่ยงใช่ไหม
เดี๋ยวจะบอกหลังคลิปว่าทำไมถึงมาไม่ทัน
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ ได้ตั๋วมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปรอตรงตรงนู้นนะ
เดี๋ยวเราไปรอกันตรงนู้น
เที่ยงห้าสิบ
ใช่เที่ยงห้าสิบครับรอบนี้ค่อยเดินออกมาอีกทีหนึ่งรอบนี้รอบสิบเอ็ดโมงนะครับ เอ้ยสิบเอ็ดโมง <laughs> บ่ายโมง
รอบบ่ายโมงแล้ว
บ่ายโมงครับโอเคป่ะ มาแล้วเรือมาแล้วรอบสิบบ่ายโมงนะครับ
ยังไม่พ้นสิบเอ็ด
เดี๋ยวก็จะสิบเอ็ดอีกแล้ว เราไปขึ้นเรือกันเลย ขึ้นเรือไปที่เรียบร้อยแล้วครับต้องใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะ ทุกคนนะครับต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย โอเค ออกเรือแล้วครับบ่ายโมง โอเคมาถึงแล้วครับเกาะสีชังเรียบร้อยแล้วนี่ก็เวลาเกือบบ่ายสองนะเมื่อกี้ไปแวะกรอกน้ำมานิดนึงนะครับมันก็เลยถึงช้านิดนึง ไปเดี๋ยวเรารอ ห้องพักมารับนะไป ไป
ขี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ โชเฟอร์เองซะแล้ว Let's go ไหนเอาวะ สีชัง รีสอร์ท เจ๊ ทำเลดีเลยครับเจอห้องอยู่ริมสุดเลยแต่อยู่ชั้นสองครับไม่เป็นไรนะครับแต่ห้องนี้ราคาถูกนะรวมมอไซค์นะครับแปดร้อย ถูกมาก
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบนะรวมมอไซค์แล้ว ห้องห้องคือแบบดีมากดีจริงคือสะอาดมาก
มีแอร์
มีแอร์มีครบทุกอย่างนะ ตู้เย็นทีวีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ระเบียงข้างหลัง คือดีเปิดออกมานี่ก็คือเห็นที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ครับ คุ้มมากนะครับ ยังไงจุดที่พักนี่เดี๋ยวผมจะแจ้งในรายละเอียดอีกทีนะฮะว่าอยู่ที่ไหนเนาะ อาจจะมีใต้คอมเมนต์หรือว่าพิกัดอะไรจะบอกให้อีกทีนะไปพร้อมแล้วออกหมายกัน Let's go โอเคนี่นะครับถ้าใครจะไปที่ไหนนะเขามีบอกให้เราดูนี่ ตารางบอกหมดเลยนะว่าเราจะไปที่ไหนนะโอเคเราดูพิกัดแล้วไปเดี๋ยวเราไปกันเลย Let's go
Wow, I feel good.
นี่ไงมีน้ำกินด้วย อ่ะแวะกินไส้กรอกระหว่างทางนะ <laughs> นู่นเดี๋ยวเราไปนู่นแหละ ภาวนาอย่างเดียว ขอให้ฝนตกนะโหทางโคตรเหมือนไปหาเห็ด <laughs>
ให้อยู่ข้างหลัง
โอเค เราประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเริ่มไปลุยกันเลยทางลงอย่างชันเลย ไกลนะเนี่ยเอาเรื่องเลยเนี่ย <laughs> มา เพื่อไม่เสียเวลาลุยกันเลย พามาชมใหม่ครับอันนี้ไม้แรกของเรานะ ลองดูก่อนน้ำเขียวนะเกาะสีชังครับฮะ ไม้แรกของเรานะครับ จะเป็นยังไงเกาะสีชังน้ำเขียวปี อันนี้ เจ้าคอกอะไรนี่แหละนะ เดี๋ยวกลางคืนนี้ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันยาวๆฮะ เงียบหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะตีทั้งปลาตีทั้งหมึกเลยนะสมบุกสมบันมาแล้ว <laughs> เออ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ <laughs> สะพานเขียว ไม่ว่าไม่หิวจัด บรรยากาศ ซุปมาม่า โอ้ น้ำเขียวปีสมกับชื่อสะพานเขียวเลยครับ มาแล้วครับน้ำแดงหมึกไม่เข้า ตัวนี้ปลาอะไรเอ่ย อะไร โอ้ยเห็ดโคนโอ้ตัวใหญ่ โอ้ยคนตัวเบลอครับ มาแล้วมันแป๊บเดียวครับแต้มแรก หมานมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ล่าสุดมีแต่ข้างๆได้ อยู่ไหม อะไรอ่ะ เฮ้ยมันปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยปลาอะไรอ่ะ เฮ้ยปลาไหลทะเลเหรอ เฮ้ยปลาอะไรครับนะพันคอเลยโอ้โหตัวใหญ่จริงเหรอเนี่ย โอ้ตัวมันใหญ่จริงเหรอเนี่ย ปลาอะไรครับใครรู้บอกทีนะ ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ โอ้ยแม่เห็ดโคน <laughs> มาแล้วครับแต้มแรกเห็ดโคนป่ะ อ้าวเห็ดโคนครับ <laughs> โคนน่าจะตีใกล้อันนี้ไปตีออกไกลเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยอยู่อยู่แม่เห็ดโคนหรือเปล่าครับ มุดเลยตัวแดงแก่เลย สวยงามสวยงามเก็บเก็บอ่ะได้แล้วครับ กระรอกแดงนะ พี่เขาบอกว่ากระรอกแดงนะผมก็ไม่เคยได้เพราะว่า ซาซิมินี่สุดยอด โอ้โหเอาเครื่อง burn มาแต่ยังไม่มี น้ำจิ้มซีฟู้ดเสียดายเลย <laughs> หนักเลยเนี่ย แม่มันวะเนี่ย แม่คนโอ้โหเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเลย ปลาอะไรอ่ะ คน ไม่ใช่ไม่ใช่ ตะเภา ตะเภาข้างใน มาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย อยู่ไหมนู่นนู่นนู่น
ยังไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้พลาดครับ
เราดูอีกคันเราดูอีกคัน โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ เฮ้ยจริงปะเนี่ย คนละตัวนั้นไปอยู่นู่นน่ะ
ตัวนั้นมัน โอ้สวยเลยอ่ะตัวใหญ่เลยอ่ะตัวเนี้ย เรื่องเลยอ่ะ เนี่ยฝ่ามือ ใหญ่เลยครับ โอ้โห พ่อเห็ดโคนอีกแล้ว โห ดูหอยเอาไปกินได้เลยนะ สดๆเลยนะครับเดี๋ยวเอากลับไปด้วยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยแจ๋วแหววไปกันต่อ เสร็จโจนี่ครับเดี๋ยวเรามาวางไว้ทางลงนี่แหละนะครับโอ้ยเต็มหอยแมงภู่เดี๋ยวเรามาวางไว้ทางลงนี่นะเราค่อยไปทีเดียวนะเสียงๆไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา หมายสวยจัดเลยอ่ะ ตีไม่แน่ตีสีขนนะ คุณผู้ชมมาขุดหมึกดูก่อนตีไปให้สุดหอยแมงภู่ไทยมันมีน้อยเนาะ มีเยอะกว่านี้เจ๋าเลยนะ รู้สึกว่า สีขนน่าจะได้ปลาเล็กนะเห็นปลาเล็กกระโดดเยอะอยู่นะ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับส่งเหยื่อไปขุดมันอย่างเดียวครับโอ้โหโอ้โหเห็นฝูงกระโดดเลย สีขนแน่เลยเนี่ยถ้านี้ไม่เข้าเราเปลี่ยนไปตกปลาดีกว่านะโอกาสมีตัวกว่าหมึกน้ำมันออกเขียวๆหน่อยนึง ไม่ต่อสายหน้าใหม่เนี่ยโอ้โหพันนี้ก็ ไปกันต่อยาวๆ ไปติดหินนะดิหรือว่าเราต้องจัดสีขนกันหน่อย อ่ามาอีกแล้ว ปลาทูเห็ดโคนไม่ได้เห็ดโคนธรรมดานะเห็ดโคน วู้ มานขนาดว่าอู้ อันนี้เช้าแล้วเนี่ยน้ำเช้าเมื่อคืนนี่ทีละตัวนะเมื่อตอนเช้านี่ทีสองปะโท มันจะมานเกินไปแล้วนะเนี่ยหอยนี้ เก็บมาจากไอ้อะไรนะเจ้าคอก เออ บอกแล้ว ถ้าติดตามก๊อตคนหมานไว้ไม่มีแห้ว ได้กินยันหวย ปลาเต็ม ทุยโอเคครับอันนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วอันนี้ก็จบคลิปละบ๊ายบายนะครับเกาะสีชังบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่